สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนค่ะทุกคน วันนี้พ่อบ้านกับสาวผู้ไทยได้สมาชิกใหม่ค่ะทุกคนค่ะ เป็นวัวสาวค่ะทุกคนค่ะ อายุประมาณน่าจะไม่เกิน10เดือนค่ะ เป็นสายชาโลเล่นะคะ วัวหูสั้นค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะตัวนี้อ้วนไหมคะ เอ๊ะสีนวลดูดีอยู่นะคะทุกคนค่ะ เนื้อหนังเนาะสะโพกนะคะ อันนี้ก็คือโครงการนะคะ ก็น่าจะเลี้ยง ถ้าเป็นสัตว์ผสมติดก็เลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ค่ะทุกคน แต่ถ้าผสมไม่ติดหรือว่าหมันก็เลี้ยงขายออกนะคะ แต่ว่าดูดีอยู่นะคะ ราคาได้มาในราคา 6,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ 6,900 เนาะ นี่ค่ะ สีขาวค่ะทุกคนสวยอยู่นะคะ แต่ว่ายังเด็กยังเล็กอยู่นะคะ ถ้าเราเลี้ยงก็ถ้าเราเลี้ยงดีหน่อยมีหญ้ามีอะไรให้เขากินนะคะ ก็น่าจะประมาณสิ้นปีนี้น่าจะได้ผสมอยู่นะคะ หรือไม่ก็น่าจะเป็นต้นปีหน้านะทุกคน มารอลุ้นรอชมกันนะคะว่าถ้าโตผัดขนแล้วนะคะ จะสวยไหมจะโครงใหญ่หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเล็กเป็นสายกี้ <laughs> แต่ว่าดูจากสะโพกหรือว่าหางเขาก็สวยอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ หางเขาก็ยาวดีนะคะ นี่ก็จะได้มาเป็นเพื่อนๆกันอยู่ในคอกค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูค่ะทุกคนค่ะ มาติชมกันหน่อยค่ะว่าราคาตัวนี้ 6,900 บาทนะคะ สมราคาหรือเปล่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะ ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะ ในราคาตัวละ 6,900 บาทค่ะทุกคน ถ้าท่านได้เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ฝากรับชมคลิปต่อๆไปของสาวผู้ไทยด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ